ร่วมเสิร์ฟข่าวเศรษฐกิจการเงินการลงทุนโดย
โครงการเมืองไทยวัยเก๋าคุ้มทั่วไทย โทรเลยครับ ศูนย์ สอง เก้า เจ็ด ห้า ห้า เจ็ด แปด แปด จากเมืองไทยประกันชีวิต
ขอขอบคุณนะครับคุณสันติวิริยังสฤษดิ์ที่ได้กรุณา จัดงาน ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่หกแล้วก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนนโยบายรัฐบาลเป็นการสนับสนุนพี่น้องประชาชนให้มีโอกาสเข้าถึงแหล่ง เงินทุนมีช่องทางในการลงทุนมากขึ้นช่องทางในการออมมากขึ้นสอดคล้องกับ ภาวะ สังคมสูงอายุในอนาคต ในเรื่องเมกะโปรเจกต์ซึ่งเราเฝ้ารอคอยกันมาเป็นระยะเวลาอันยาวนานนะครับผมเชื่อว่าได้เวลาเคลื่อนตัว ปีห้าเก้านี่อย่างน้อยมีหกโครงการที่จะดันออกมาแล้วก็เป็นที่น่ายินดีนะครับหกโครงการนั้นสามโครงการนั้นอยู่ที่นี่ อยู่ที่ชลบุรี
พบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับงานมหกรรมการเงิน Money Expo พัทยาครั้งที่ หก เริ่มต้นปีลิงทองกันด้วยแนวคิด Digital Life Digital Money ชีวิตดิจิทัลการเงินดิจิทัล ที่จะเข้ามาตอบโจทย์ธุรกรรมการเงินของคุณให้ใกล้มือมากยิ่งขึ้นค่ะ พร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดๆ มากมายภายในงานไปติดตามกันค่ะ
วันนี้นะคะในงานมหกรรม Money Expo นะคะที่พัทยาธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะมีอัตราดอกเบี้ยพิเศษสำหรับเงินกู้ให้กับประชาชนชาวพัทยานะคะโดย มีอัตราดอกเบี้ยหนึ่งถึงสามเดือนแรกนะคะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เดือนที่สี่ถึงเดือนที่สิบสองนะคะอัตราดอกเบี้ยพิเศษสุดเลยนะคะ สามจุดสามสาม ค่ะหลังจากนั้นปีที่สองนะคะคืออัตราดอกเบี้ย สี่จุดสองห้า ค่ะ นอกจากนั้นนะคะเรายังมีทรัพย์ เอ็น พี เอ ของธนาคารอาคารสงเคราะห์นะคะมาให้บริการถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่ารายการค่ะถ้ายังไงขอเชิญชวนนะคะเนื่องจากว่าอัตราดอกเบี้ยพิเศษจริงๆเลยว่าสามารถผ่อนดาวได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หนึ่งปีเลยค่ะ
และที่พลาดไม่ได้ค่ะกับงานสัมมนาดีๆ เปิดโพยหุ้นเด่นปีวอก ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาเรียกว่างานนี้เราขนทั้งโปรโมชั่นดุผลิตภัณฑ์การเงินการลงทุนเด่น และสิทธิพิเศษมากมายมามอบให้กันแบบจุใจค่ะ และพบกันนะคะ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ค่ะ ณ ศูนย์ประชุมคริส รอยัลคลิฟโฮเทลกรุ๊ปพัทยาค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร